สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถนัดหิวภูธร เซ็นทรัลจันทบุรีภาค 4 นะครับ วันนี้ผมจะพามากิน ชานมไข่มุกนะครับ อันนี้ก็คือ A to Z นะครับ ขนมปัง RCM นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Starbucks นะครับ แล้วก็ นี่ครับ มาถ่ายไลฟ์สดที่เซ็นทรัลจันทบุรีภาค 4มากินชานมไข่มุกร้าน โคอินะครับ ชาไข่มุกโคอินะครับ ไข่มุกก็จะเป็นไข่มุกสีทอง ชาไข่มุกอร่อย อร่อย เยี่ยม
ไปดูไว้นะถูกใจไปซื้อ
ตอนนี้ผมอยู่ที่โซนบุพเพสันนิวาสโฮเทลนะครับ อันนี้ก็คือ ของฝากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส้มแล้วก็ ทับทิม นี่ครับ การจัดอีเวนต์บุพเพสันนิวาสครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมเบื้อง จันยพรนะครับ ผลไม้นะฮะ ว้าวเขาออกแบบอีเวนต์ได้สวยมาก ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มแซ่บๆ อันนี้ก็คือการทำ ว้าวสวยมาก อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็คือหมูสโลงนะครับผมก็อยากกินหมูสโรง <laughs> กี่บาทครับ
หมูสโลงชุดละ60ค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือห่อนะครับ ก็คือน้ำมัน นะครับ อันนี้ก็คือไส้ แล้วก็แผ่นแป้ง
อันนี้เป็นไข่
อันนี้ไข่อะครับ อันนี้ก็คือ ว้าว มานั่งที่ศูนย์อาหารครับ วันนี้จะพามากิน หมูสโรงนะครับ ก็คือน้ำจิ้ม สโรงจิ้มน้ำจิ้มก็ใช้กับแป้ง เส้นหมี่นะฮะ หมี่ซั่ว
เดินดูอะไร
อร่อยนะ
หนูเดินดูไม่เอาอะไรกินอะไรต่อ
ครับ เตี๋ยวปากหม้อ สาคู มากินข้าวหมูทอดครับ นี่ครับข้าวหมูทอดระเบียงทองครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มากินเองเลยเหรอ
ผมอยู่ที่โซนขนมหวานครับ อันนี้นะครับผมก็ อันนี้ก็คือ นี่คืออะไรครับเนี่ย เซฟแม่อันนี้ก็มีปลาหมึกมีกุ้งมีปูนิ่มแล้วก็มีสามชั้น นะ ผมกินไม่ไหวแล้วผมเพิ่งกินข้าวอิ่ม อันนี้ก็คือโรตีไส้ไหมนะครับ โรตีสายไหมไส้ไหมใส่ไหมนะครับ นี่สดจากพิจาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่เอาฮะเพิ่งกินข้าวอิ่ม กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินเที่ยวต่อครับ อันนี้ก็คือ ร้านแบ็กอวีดนะครับ อันนี้ผมจะไป ท็อปมาร์เก็ต อันนี้ก็คือด้านหลัง นะฮะ เมื่อกี้ บุพเพสันนิวาส
ไม่มีถุงให้เนี่ย
ตอนนี้บุพเพสันนิวาสกำลังเข้าโรงวันที่28อันนี้ผมเข้ามาอยู่ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อันนี้ก็มีสับปะรดมีผลไม้เด็ดสดเด็ดๆนะครับ มีน้ำผลไม้น้ำผัก นี่ มีหมูมีเนื้อ มาเซ็นทรัลก็มีครบทุกอย่าง ผมจะพามาเดินโซน บุพเพสันนิวาสต่อครับ เสียงดนตรีไทยเพราะมาก นี่ครับ บุพเพสันนิวาส ผมจะพามาดูของกินอีกแล้วครับ นี่ครับจะมาดูของกินอีกครับ นี่มะม่วงนะครับ แม่ผมอยากกินไอ้เนี่ยอะไรนะเขาว่าอร่อยอ่ะ เป็นมณีปลาส้มไร้กั้ง อันนี้ก็คือ สะพานหมูทอด คือโรตีครับ ชิม
เดี๋ยวสว่างไปเรื่อยๆ สว่างไปเรื่อย
อร่อยไหมคะโรตีอร่อยครับ อร่อยครับ เยี่ยม
กล้วยทอดอันนี้ของกินอะไร
<laughs>